ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาขโมยตังแฟนนะครับผมนะฮะไปเติมร้าน Bajodshop หรือว่าไก่ตันนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็จะเอาไปล่าค่าหัวดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะน้องๆอันดับแรกเลยเดียวนะผมนะขออนุญาตทำการเติมเงินกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะกดเข้าไปที่เติมเงินแล้วก็กดที่อั่งเปานะครับผมนะฮะซึ่งพี่มีลิงก์ทางด้านของซองอั่งเปาเนี่ยอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ลิงก์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นผมนะทำการกดเติมเงินไปเลยนะครับหลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับผมนะเราจะทำการไปซื้อสินค้ากันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะซื้ออะไรดีนะครับผมนะสินค้าหน้าร้านก็น่าสนใจเหลือเกินนะคุณผู้ชมฮะเราจะทำการนะครับผมนะซื้อเผ่าหนึ่งเผ่าไป PvP นะคุณผู้ชมฮะซึ่งในราคา 299 บาทนะครับผมนะเป็นการสุ่มเผ่านั่นเองนะครับผมนะฮะเป็น V4 tier 10 เลยนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับผมนะกดสั่งซื้อไปเลยนะคุณผู้ชมก่อนอื่นนะผมนะเราต้องอ่านรายละเอียดก่อนเลยนะครับผมนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งหน้าปกเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับผมนะการันตี1 ID ได้เผ่า V4 tier 10 แน่นอนราคา 299นะคุณผู้ชมฮะอย่างแรกเลยนะผมนะที่เราจะได้ก็คือเผ่า V4 tier 10 นะครับผมนะเป็นเผ่ามนุษย์เงือกหรือว่าเผ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะไปสุ่มเอาเองนะคุณผู้ชมแถมมีผลปีศาจติดกระเป๋าอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะไม่รอช้าซื้อเลยนะครับผมนะฮะกดสั่งซื้อเลยครับปึ๊บนี่ หลังจากซื้อแล้วนะครับผมนะรหัสจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะอยู่ตรงข้อมูลสินค้านะครับหลายคนไม่เข้าใจนะครับผมนะเอารหัสอ้างอิงหรือว่ารหัสกลุ่มไปใส่มันก็ใส่ไม่ได้นะครับผมนะฮะมันไม่ใช่รหัสแต่รหัสที่แท้จริงนะครับผมนะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมนะเราจะเอารหัสตรงนี้ไปใส่กันเลยนะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมนะเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมนะฮะเรือเป็นทางด้านของโจรสลัดไปเลยนะครับผมนะฮะสิ่งที่เราได้มาเฮ้ยเผ่าเงือก V4 tier 10คุณผู้ชมฮะมีโมจิตื่นมาให้ด้วยนี่เป็นยังไงโคตรเท่แล้วก็รู้สึกว่าจะมีทางด้านของดาบคู่โอเด้งด้วยว่ะเดี๋ยวนะฮะขี้เกาะสีลุงป่ะอุ้ยสีขาวก็ถือว่าแรงคุณผู้ชมฮะได้อยู่เหมือนกันได้อยู่6หมัดเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนนะครับผมนะฮะเพราะว่าเขาเอามาฟาร์มมาร์นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเฮ้ยดูเงินนั่นสิ56ล้านนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เงินม่วง 70,000 เลยนะฮะโอ้โหโคตรตึงเลยเดี๋ยวปิดเสียงก่อนต่อมาเนี่ยเรามาดูของในตัวกันดีกว่านะครับผมนะฮะว่าจะแรหรือเปล่านะครับผมนะฮะโอ้โหดาบคู่โอเด้งเคียวมีมาร์ทพร้อมใช้เลยเหรอแล้วก็ buddy sword นะครับผมนะมาร์ทพร้อมใช้เลยนะครับผมนะคาเวนดิสแล้วก็มีโยรุจิ๋วเลย เฮ้ย ID นี้มีโยรุจิ๋วด้วยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ดาบบอสเรือก็มีนะครับผมนะฮะเลงโงคุโอ้โหมาร์ทพร้อมใช้เลยคุณผู้ชมเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหโคตรตึงเลยอะครับน้องๆและพอเลื่อนลงมาข้างล่างโอ้โหมีกีตาร์บุ๊กมีผ้าคลุมหนวดดำเช็ดลู่เดี๋ยวใส่ก่อนเลยเท่เปล่านี่ เป็นยังไงนะครับผมนะฮะแต่นี่บอกก่อนนะครับผมนะว่าพี่สุ่มมานะครับผมนะฮะไม่ได้การันตี 100% ว่าจะมีนะครับคุณผู้ชมมาแต่ก็มีโอกาสได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปสุ่มไปซื้อกันได้นะครับผมนะฮะน้องๆโอเคไม่รอช้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวขออนุญาตไปทำการเปลี่ยนหมัดแล้วก็ทำการไปล่าค่าหัวกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันก่อนเลยโอเคตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทกลางนะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีหมวกแอดมินด้วยเหรอเดี๋ยวนะไม่ได้สังเกตเห็นนะคุณผู้ชมโอ้ก็ว่าอยู่วิ่งผ่านประตูตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมมาไหนๆก็มาเกาะเต่าแล้วขออนุญาตสุ่มผลหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะต้องดองเดี๋ยวดูซิว่าจะได้ผลอะไรอุ้ย <laughs> ผลกิโลเย็ดลู่โคตรตึงเลยครับน้องๆจัดเก็บดิ จัดเก็บได้ด้วยนะครับผมนะน้องๆต่อไปเนี่ยเราทำการจะไปเปลี่ยนหมัดกันนะคุณผู้ชมอะโอเคแล้วตอนนี้ผมนะทำการเปลี่ยนหมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็จะ reset ตัวไปเกิดใหม่นะครับผมนะฮะโอเคแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการล่าค่าหัวกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวขออนุญาตดูค่าพลังแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเป็นสายดาบด้วยคุณผู้ชมฮะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผมนะฮะสายดาบแต่ใช้ผ้าคลุมดำเนี่ยอันนี้ก็ไม่ work นะคุณผู้ชมฮะเราจะใช้เป็นทางด้านของผ้าคลุมคาตาคุริก็แล้วกันนะครับผมนะน้องจะได้มองได้ไกลขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคหลังจากเปลี่ยนมาเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็จะหาคน PvP ด้วยนะครับผมนะฮะว่าแต่มันไปไหนหมดวะเฮ้ยไปไหนกันเนี่ยฮัลโหลโอ้โหไม่อยู่เกาะเต่าเกาะกลางก็ไม่มีเลยในเมื่อเกาะกลางไม่มีนะครับผมนะเราก็จะไปเกาะโฮเค้กกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนไหมเอ้ยอะไรเหลืองๆวะนั่นเฮ้ยอ๋อน่าจะเป็นผลพาไรตีอะไรอยู่สักอย่างนะครับผมนะเราจะไปตะลุมบอลกันเลยนะคุณผู้ชมว่าจริงแล้วนะครับผมนะรหัสนี้ที่พี่ซื้อมาเนี่ยนะผมนะตั้งใจว่าจะมาแจกด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอจบเนี่ยก็รับไปได้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าแจกไปก็รู้สึกว่าพี่ก็จะไม่มี ID เล่นนะสินะครับผมนะฮะงั้นเอาไว้ก่อนละกันนะครับผมนะต้องดองโอเคครับผมนะมาถึงแล้วได้ขออนุญาตอาจจะการใส่เดียวกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ ปึ๊บอุ้ยไม่ถึง เดี๋ยวนะฮะ เอ้ามันเปิด PvP ปะเนี่ยเฮ้ย เปิดอยู่ เอาเรื่องครับ มา ลงไปข้างล่างซะไอ้หนูเอาไปไหนแล้ววะ นี่ดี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 ต้องอย่างนี้ลืมไปกูเล่นสายดาบพะโหร เขาจะรู้ตัวไหมว่ากูมาฆ่ามึงเนี่ยเฮ้ย ปุ้ง โคตรแรงเลย เอ้าทำไมไม่โดนวะ skill มัน ping หรืออะไรเนี่ยฮัลโหล โดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่ง อ๋อบิ๊กมัมเอาเรื่องครับ กูจะฆ่ามึงพระ ปุ้งตายไหม กูจะตายแทนคุณผู้ชม โอ้ยมาดิโอ้โหเรียบร้อยแตกหนึ่งตัวพี่สวยอ้าวบิ๊กมัมมึงจะเอากับกูเหรอฮัลโหลมาดิ อ๋อ โอ้โหโคตรตึงเลย นี่เป็นไง ปุ้ง นี่เป็นไงล่ะ จับตึงแล้วดึงมอยถอยมาอีกนิดนึงอ๋อแปลงเป็นเผาก่อน นี่เผา V4 tier 10กูมาแล้วมาดิ ใส่เดียวกูไม่เก่งกับคนกูเก่งกับบอสเว้ย กูเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเอาว่ะอยู่ไหน เอาไปไหนแล้วบอสอยู่นี่อ๋อบอสมองไม่เห็นนะคุณผู้ชมตีเป็นยังไงล่ะทุก skill กูมีค่าอย่ามาบ้ากูฮัลโหล นี่ผลโมจิกูมีผลแล้วเว้ยพลังผลโมจิกูมาแล้วฮัลโหลดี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  โดน skill นี้หน่อยนี่เป็นไงควงสว่านเป็นไง ตุ้มโอ้โหโคตรเจ็บเลยครับน้องๆอ๋อ จะตายเอานะครับผมน้องๆมาดิ นี่ปิดฉากไปโอ้โหไม่ตายว่ะคุณผู้ชมอ๋อมึงคือคึกแท้ นี่ เรียบร้อยปิดฉากไปได้นะครับผมนะฮะไม่รู้จักกูซะแล้วนะครับผมลองกูดาบคู่โอเด้งนะเว้ยเอาเรื่องครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างกับเผา VC tier 10นะครับผมนะกับการที่เรานั้นขโมยเงินแฟนมาเติมแล้วก็มาซื้อไก่ตันนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมนะพี่ก็คงจะต้องไปเคลียร์กับแฟนของพี่อีกทีนะครับผมนะเหมือนว่าเขาจะมาแล้วด้วยคุณผู้ชมบ้านได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านแล้วโอเคผมนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบอกเลยโคตรตึง
So you're still thinking.